สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอ้ปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้น ก็แสดงจบเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะจ๊ะซึ่งแอดต้องบอกเลยว่า oh my god แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตรงนั้นเนี่ย เราขอมาเริ่มตรงนี้กันก่อนได้ไหม ขอแวะมาชื่นชมในส่วนของ Lisa Nation นะจ๊ะที่เขาเนี่ย โอ้โห ไปถึงที่นั่นเลยหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาบอกว่าแอดมินมาแล้วจ้า เข้าแถวมา ห้า ชั่วโมงแล้ว และเหลืออีก หก ชั่วโมงกว่าจะถึงการแสดงนะ และนี่คือคิวทุกคนที่รอคิวการรับทั่วไปแบบทางตะวันออกประตูเข้าจนถึงตอนนี้คือแบบพระเจ้าคือโหดมากๆไปยืนรอ ห้าหก ชั่วโมงรวมกันแล้วก็ สิบเอ็ด ชั่วโมงหรือเปล่า คือเป็นอะไรที่แบบ peak แล้วก็ unique จะจัดเลยนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนอีกอันนึงก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่น้องลิซ่าเนี่ยมาทำการสัมภาษณ์สั้นๆก่อนจะขึ้นเวที ซึ่งเขาจะมีการพูดแบบเยอะเหมือนกันแหละ แล้วก็น้องลิซ่าของเรามาสัมภาษณ์ประมาณว่าหนูมีเพลงเก่าเพลงใหม่มาเตรียมให้พร้อมเลยค่ะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆให้ได้รับชมกันด้วย ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นมารับชมในคลิปนี้ก็ไปพร้อมๆกับแอดกันเลยจ้า มาเริ่มจากเซอร์ไพรส์แรกกันก่อนเลยนะจ๊ะที่น้องลิซ่าของเราไม่รู้รู้ตัวหรือเปล่าว่า ครอบครัวคุณแม่จิตทิพย์และทุกๆคนที่เป็นญาติเพื่อนสนิทมิตรสหายนะจ๊ะก็มาถึง Global Citizen เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วพ้องลมภาพและอีกเซอร์ไพรส์หนึ่งที่แอดเอามาฝากทุกคนต้นคลิปแก อันนี้ก็อยากจะกรี๊ดกำลังใจดีก่อนขึ้นเวทีนี่เองก็คือมีคนเห็นพ่อเฟเดริกกับน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะดินเนอร์กันแบบง่ายๆชิลๆนะจ๊ะที่ใดสักที่หนึ่งในนิวยอร์กนั่นแหละ แต่ก็เป็นลุคง่ายๆสบายๆที่น่ารักทั้งคู่กันมากๆเป็นกัลยาณมิตรที่ดีจริงๆนะจ๊ะคู่นี้นะส่งเสริมกันไปส่งเสริมกันมาทางด้านการงานแล้วก็ความรู้สึกในในส่วนของแบบหัวใจที่ดีๆแล้วกัน <laughs> อ่ะเราไม่รอช้าแล้วจ้าเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะทุกคนตอนนี้แอดขอเรียงก่อนนะ ซึ่งแอดจะขอจะนำเป็นภาพนิ่งมาพูดแล้วก็ขอพูดในส่วนของความรู้สึกของแอดที่ได้ดูโชว์ซึ่งไม่สามารถเอาโชว์ที่เป็นแอนิเมชันเคลื่อนไหวขนาดนั้นเนี่ยมาให้ดูกันได้แอดก็จะขอรวบรวมภาพนิ่งที่ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆเอามาให้ดูกันซึ่งถ้าเกิดโชว์เนี่ยเขามีการอัดต่างหากก็น่าจะมาเอาให้ดูในภายหลังนะจ๊ะต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเราเรียบเรียงมาดีมากๆเปิดด้วยเพลงลาลิสาแบบสุดแซ่บมากๆคือถอดโค้ทสีดำออกมาคือแบบเฮ้ยหุ่นน้องคือฟ้าประทานอยู่แล้วหนึ่งกลุ่มเก้าต่อหนึ่งทุกคนก็รู้นะจ๊ะแต่กล้ามเนื้อขาทุกอย่างตอนนี้คือมันน่ามองน่าดูชมไปหมดเลยจ้าและอย่างที่แอดเดาไว้ถูกต้องเลยว่าน้องลิซ่าเลือกชุดที่เป็นแบบดำเหลืองนะจ๊ะในรอบนี้ออกมาได้ดูแบบมีความสดใส smooth เข้ากับเพลงใหม่ด้วยอ่ะมาเริ่มกับเพลงลาลิสาปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ต่อด้วยเพลง Money ซึ่งแต่ละเพลงก็จะมีกิมมิคของตัวเองมีท่าเต้นใหม่ๆมีการแสดงที่เอ่อเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่นเข้ามาหรือท่าเต้นที่มีความแซ่บๆมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังดูมีความแบบว่าใช้เวทีอย่างคุ้มค่าเช่นเดิมนะจ๊ะต้องบอกว่าเดินไปทั่วจริงๆน้องลิซ่าของเราไม่ว่าจะเป็นตรงกลางฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะขึ้นจะลงจะอุ้มจะขึ้นแบบใช้แดนเซอร์เป็นบันไดอะไรคือแบบอลังการมากแก โดยเฉพาะเพลงใหม่ที่ชื่อว่า Moon Floor เนี่ยแอดรู้สึกแบบ oh my god มีการ mix เพลงใหม่นั่นแหละคือเพลงเนี่ยทำนองทำนองบางจุดหรือท่อนร้องต่างๆมีการเคารพต้นฉบับคืออันเนี้ยมีการมา mix ใหม่เป็นเพลงของน้องลิซ่าซึ่งถ้าแอดฟังไม่ผิดน้องลิซ่าจะพูดชื่อเพลงว่า Moon Floor ก็แปลว่าพระพระจันทร์ร่วงหล่นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นไหมทุกคนว่ายังไงกันบ้างก็ใครที่ดูไลฟ์ตะกี้นะจ๊ะก็มาหวีดด้วยกันได้ใครฟังภาษาอังกฤษเก่งกว่าแอดนะจ๊ะก็ช่วยกันแปลได้นั่นเองแต่ต้องบอกว่าโชว์ในรอบนี้เนี่ยน้องลิซ่า ค่อนข้างจะทำออกมาได้แบบตกใจตะลึงไปทุกๆจุด แล้วก็ใช้เวทีคุ้มไม่พอนะจ๊ะ เสียงโวคง vocal แรปต่างๆน้องลิซ่าก็จัดหนักจัดเต็มถึงเพลงเอ่อ backing track เนี่ยจะค่อนข้างดังนะ แต่แอดเห็นน้องลิซ่าเนี่ยพยายามร้องอยู่สม่ำเสมอนะจ๊ะ เออต้องบอกว่าต้องเต้นไปด้วยเดินไปด้วย ก็ต้องมีความเหนื่อยในระดับที่สูงกว่า วี เอ็ม เอ เพราะรอบนี้ต้องโชว์ถึง ห้า เพลงติดกัน โดยรวมๆแล้วเนี่ยแอดไปดูเวลามาทั้งหมดที่แอดอัดหน้าจอเก็บไว้นะจ๊ะ ก็ราวๆเกือบ ยี่สิบ นาทีไปเลยทุกคน ต้องบอกว่า โอ้โห ต้องซ้อมร่างกายมาพอสมควรนะจ๊ะในการโชว์คนเดียวแบบนี้ทั้งหมดโฮเวที แล้วก็การพูดการจาต่างๆ ซึ่งน้องลิซ่ามาในคอนเซปต์ของการแบบปกป้องความจน ปกป้องความยากไร้อะไรประมาณนี้ความขาดแคลนต่างๆ นั่นเอง ซึ่งก็หมายรวมในทุกๆ เรื่องเลยนะทุกคน ต้องบอกว่าทำหน้าที่ได้อย่างดีจริงๆจ้าภูมิใจในตัวแทนสาวไทยคนนี้ที่ได้ไปยืนในเวทีระดับโลกในเวทีการกุศลครั้งนี้ด้วยต้องบอกว่าสุดยอดสง่างามมากๆทุกคน ดูไปก็ยิ้มตามไปนะ ซึ่งถ้าเกิดว่า performance ตัวเต็มปล่อยออกมาเดี๋ยวแอดจะเอาลิงก์มาแชร์ต่อกันอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ดูเหมือนว่าจะยังเปิดให้ take action กันอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะน้องลิซ่าของเราก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นในช่วงละที่จะขึ้นเวทีเนี่ยค่อนข้างสูงมากจริงๆนะทุกคนก็ลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะว่าการ take action นี้จะไปจบที่ตรงไหนนะทุกคน แล้วทุกคนรู้สึกยังไงกับโชว์นี้บ้างส่วนตัวแอดเนี่ยชื่นชอบในทุกๆอย่างในลุคที่ดูแบบมีความอินเตอร์ เสื้อผ้าหน้าผมที่ออกแบบมาได้กำลังดีเหมาะกับการเต้น แล้วก็การโชว์ที่ไม่พะรุงพะรังดูโล่งตาสบายตามากขึ้น กล้ามเนื้อขาที่สวยกล้ามก้นที่แบบว่าตีฟาดหน้าไปเลยหนึ่ง <laughs> คือต้องขอพูดนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันแบบ คือดีมากจริงๆอ่ะแอดไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้แล้ว คือการออกแบบท่าเต้นใหม่เกือบทั้งหมด จุดที่ขอชมเป็นพิเศษเลยการที่แบบใช้แดนเซอร์เนี่ยในการร่วมแสดงโชว์อย่างคุ้มค่าในการแบบเดี๋ยวอุ้มลงเดี๋ยวมีการเหยียบกันขึ้นไป มีการหอมมือมีการส่งสายตาให้การเดินไปหน้าเวที คือแบบว่าเพลงใหม่อ่ะแอดชอบตรงที่ว่ามีอารมณ์เหมือนแบบ เอาตรงๆนะคล้ายๆแบบซาบีน่าคาร์เพนเตอร์เลยอะตอนแรกๆก็คิดว่าเดี๋ยวซาบีน่าจะเดินขึ้นมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็ไม่จ้าน้องลิซ่าร้องคนเดียวจุกๆไปเลยทุกคน อันนี้ก็เซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านะแล้วคือแบบอยากรอดู เอ็ม วี แล้วจะออกมาเป็นความแบบสดใสซาบซ่าขนาดไหนนะจ๊ะถ้าจำไม่ผิดก่อนหน้านี้น้องลิซ่าของเราก็ใช้เลมอนใช่ไหมล่ะในการสื่อสาร เพราะฉะนั้น เอ็ม วี ออกมาน่าจะเป็นการแบบลุคเบาๆสบายๆเซ็กซี่เซ็กซี่แบบ wet look หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็รอดูชม เอ็ม วี เร็วๆนี้แน่นอนแอดมั่นใจว่าไม่น่าจะเกินเดือนหน้าอย่างแน่นอน แอดก็เลยแบบถ่างตารอไม่ไหวนะจ๊ะ แต่วันนี้ตื่นมาตีสามแต่น้องลิซ่าโชว์ประมาณหกโมงสิบห้า ยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะทุกคนนะ จริงๆก็มีจุดเล็กๆ น้อยๆที่อยากจะชมเพิ่มเติมอีกนะ ก็แบบว่าน้องลิซ่าของเราอะใช้กล้องตั้งแต่หลัง backstage ก่อนขึ้นเวทีจนแบบว่าเออมีการจับกล้องเล่นกับกล้องมีอะไรคือแบบน้องลิซ่าใช้คุ้มทุกอย่าง บนเวทีมีลูกเล่นอะไรมีจอ แอล อี ดี ข้างหลังก็เล่นหมด คือเป็นคนที่ create มากๆที่จะเล่นกับทุกๆอย่างอย่างเวทีอย่างคุ้มค่าจริงทุกคน แล้วเพื่อนๆหวีดตรงไหนกันมากกว่านี้อีกบ้างก็มาบอกแอดกันบ้างนะจ๊ะมาหวีดด้วยกันนิดนึงแล้วก็กลับไปดูกันต่อว่าทางช่อง Global Citizen เนี่ยจะมีการอัพโชว์เดี่ยวขึ้นมาหรือเปล่าก็รอไปปั่นวิวกันอีกทีนึงนะครับจ้ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาฝากกันประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายจ้า